ข้อ สองร้อยแปดสิบ อมาตย์สี่นายแม้นั้นแลให้สร้างวิหารห้าตำบลแท้จริงบรรดาอมาตย์เหล่านั้นอมาตย์ชื่ออุติยะให้สร้างทักษิณวิหารในทิศทักษิณแต่เมืองอนุราชอมาตย์ชื่อโมละให้สร้างมูลวิหารในด้านปุริมทิศแต่ทักษิณวิหารอมาตย์ชื่อสาลิยะให้สร้างสาลิยะวิหารอมาตย์ชื่อปัปพตะให้สร้างปัปพตะวิหารอมาตย์ชื่อติสสะให้สร้างอุตรติสสะวิหารอมาตย์เหล่านั้นให้สร้างวิหารทั้งหมดสำเร็จแล้วจึงอาราธนาพระมหาติสสะเถระผู้อยู่ในหัมพกัลลกะวิหารซึ่งเคยมีอุปการะแก่ตนมาแล้วมอบวิหารเหล่านั้นแก่ท่านเพราะฉะนั้นพระมหานามะเถระเจ้าจึงกล่าวคำเป็นคาถาไว้ในคัมภีร์มหาวงศ์ว่าก็อมาตย์เหล่านั้นเรียนว่าด้วยอำนาจปฏิสันถานของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายพวกข้าพเจ้าจึงขอถวายวิหารที่พวกข้าพเจ้าให้สร้างแล้วแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายดังนี้แล้วก็ได้มอบถวายพระเถระให้ภิกษุทั้งหลายนั้นๆอยู่ในวิหารทั้งหมดตามสมควรแล้วอมาตย์ทั้งหลายได้ถวายบริขารต่างๆอันสมควรแก่สมณะแก่พระสงฆ์แล้วบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปฏิสันถารวเสนะความว่าก็อมาตย์เหล่านั้นเรียนว่าท่านผู้เจริญพวกข้าพเจ้าขอถวายวิหารทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าให้สร้างเสร็จแล้วแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายด้วยอำนาจปฏิสันถานที่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายทำไว้แก่ข้าพเจ้าผู้หาที่พึ่งมิได้ในการก่อนบทว่าสัพพทะความว่าพระเถระให้พวกภิกษุผู้มีนิกายห้านั้นๆอยู่ในวิหารทั้งหมดตามสมควรบทว่าสมนาระเหความว่าพวกอมาตย์ได้ถวายปัจจัยสี่มีจีวรเป็นต้นอันสมควรคือเป็นกัปปิยะแก่สมณะทั้งหลายแก่สงฆ์ เรื่องอมาตย์ของพระเจ้าปิตุราชจบ